ว้าว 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 ฮึบ ไปแล้ว ที่นี่เป็นภัตตาคารเหรอ โอ้โห อย่างเยอะ เออเออเออเอ้ยเฮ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 ้ย what ลูกปงลูกปันช่างแม่งแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เหมือนหนีเสือปะจระเข้ โอ้โห โอ้โห ทำไมอยากกินเราขนาดนั้นอะ ผมน่าอร่อยเหรอครับ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ เป็นไงกันทุกคน อี พี ที่สอง สนุกไหม เออ มา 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 อี พี ที่สามแล้วนะ มาต่อกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ มา ลุย เอ่อ ลองทำอะไรนะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันเนื้อหมู เนื้อ มันไม่ใช่เนื้อคนใช่ไหม <laughs> ไม่ ไม่ใช่หรอกมั้ง เอ๊ะ อะไรอ่ะ มีให้แอบ สมิธเลย ใจไม่ดีเลยว่ะ <coughs> มันจะไม่ปลอดภัยเหรอที่ เออ เปิดไฟดูซิ มีให้จุดไฟให้โลกมันสว่างไสวขึ้นไหม ไม่มีเลยเว้ยเฮ้ย เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยชึบ โอ้โห ดีนะตัดสินใจวิ่งมาก่อน <laughs> ผมว่าแล้ว ว่าทำไมมันต้องมี ว่าทำไมมันมี แอบก่อน ฮึบ เนียนกริบ เนียนมาก ผมเนียนมาก เนียนกว่านี้ ไม่มีแล้วครับ กูเกือบไม่เนียนแล้ว เออ อะไร เขย่าอะไร ชีส มาเพื่อมาหยิบชีส เท่านั้นเหรอ ไปนะ ไปกองนะ ไปแล้ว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  เฮ้ เฮ้ กรีดใหญ่เลย อะ เฮ้ยชึบ เอา เอา กระโดดพลาด เกือบไปแล้ว ไว้ไว้ ไว้ไว้ ไปกองนะ อ่ะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ <laughs> ชิบเพกอะชิบละ ชิบละ เอาไงดีวะเนี่ย หันหลังให้ หันหลังให้เท่ากับไม่เห็น เอ๊ะ เขาไปแล้ว เราต้องเดินไปกับเขาหรือเปล่า ไปด้วย ไปด้วย อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิด เฮ้ ขอมาแอบในนี้ก่อนนะ อืม โอ้โห โอ้โห มันสับยับเลย โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห โอเคโห เกลียดเลย เฮ้ยชุบ เข้าไป อ่ะฮะ เออ แล้วยังไงอะ กดอันนี้เหรอ อะไรอะ อย่าบอกนะ ต้องเอาอะไรมาปาเหรอโหมีแววนะเนี่ยว่าต้องเอาอะไรมาปาเนี่ย แล้วปาแล้วหลบไหนวะ หลบหลังหม้อได้ไหม นั่นไงกูว่าแล้ว แล้วยังไงอะ แล้ว แล้ว so what ผมก็ยังคงไม่เข้าใจว่ะ อ๋อกุญแจอยู่ตรงนั้นคือเราต้องล่อมาแล้วมากุญแจเหรอ โอเคพอเข้าใจละ พอ get idea พอ get idea พอเกียร์เด็ดพอเกียร์เด็ด อ่าเปิดทีนึง สไลด์ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ ไอ้ชึบ มาเล่นกันหน่อยมาเล่นกันหน่อย สไลด์ <laughs> เอ้าอยู่ๆหาไม่เจอเฉยเลยเห็นว่าเดินเข้าไปในเก้าอี้แต่ก็หาไม่เจอเฉยเลย ฮึบ อ่ะฮะ ฮึบ ไปแล้วไปแล้ว โอเค ฮ่าฮ่า ธรรมกงธรรมกีด ไปกล่องนะ พี่ไปกล่องนะ จิ้มจึกเขาให้หมุนดิเออเปิดแล้วไปแล้วไปกล่องนะชิบหายแล้วไปไหนวะเนี่ย เร็ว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  โอเค ฮู้ อืมมาอยู่ที่กองขยะ เออเกมนี้มันเป็นอะไรกองขยะวะเนี่ย แล้วนี่มาอะไรอ่ะให้มาหยิบไอ้นี่เหรอ ฮะ อะไรอะไร ให้ปีนขึ้นโอเคปีนฝั่งนี้ไม่ได้อะไร แล้วปีนฝั่งนี้ล่ะ อ๋อมีรูโอเค อ่าฮะ อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่แล้วถ้าเกิดไปขวาจะมีอะไร นั่นไงมันมีสองคนจริงๆด้วย บ้าบอจริงเชียวละคุณเอ้ย เออ อืม ฟองฟอดไปหมดเลยนี่คือล้างแล้วเหรอวะเนี่ย สงสารคนกินเหลือเกินอ้าวติด ไม่นะเราต้องหืม แล้วหลอกแล้วมีให้หลอกให้ตายใจด้วยนะ บ้าจริง โอ้โหอันนี้คือขึ้นไปนี่คือเสร็จแน่นอนอะ แสดงว่าเราต้องล่อมาให้มาทางซ้ายให้ได้ซะก่อน ซึ่งนั่นก็คือ ซึ่งนั่นก็คือ นั่นก็คือ คืออะไรวะเนี่ย อะ ว้าว ว้าว หายไปไหนไม่รู้ นี่ดูหายไปไหนแล้วไม่รู้ ไปไปชิว ชิวชิวชิว ไม่เห็นหรอกมั้งเออชิวชิวชิว ไปกล่องนะ ไปกล่องนะ ไปแนวเงอเออ เออแล้วนี้ กระโดดขึ้นเนี่ย แล้วไงอ่ะ ผลักเหรอ ผลักแล้วมันทำไมอ่ะ อ๋อผลักแล้วมันจะเลื่อน แล้วมันจะผลักคืนไหมอ่ะ ไม่ผลักคืนด้วยเหรอ วิเขาไม่ผลักคืนด้วยแฮะ ถ้าผลักแล้วมันจะเลื่อน เราก็ต้องหาทางขึ้นนะสิ ใช่ไหม ทางขึ้นมันจะอยู่ตรงไหนวะ ขึ้นนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้ ขึ้นจานได้ไหม ไม่ได้ อืม เหมือนกับต้องขึ้นทางอื่นเลยแฮะ ว้าว ก้มยังไงให้ไม่เห็นดีกว่า คิดว่าเป็นฟองน้ำเหรอ งงไปเลย ผมต้องลองไปทางซ้ายดูก่อนว่ะ เอาแล้วมายืนตรงนี้กูรอนานเลยทีนี้ เออ ไปได้แล้ว ยอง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  ต่อแตะไปต่อแตะไป ค่อยๆไป เออ เฮ้ย ลงเอา เฮ้ยชึบ อืม ขึ้นตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ นี่ไงมัน หรือว่าให้ปีนจานตรงกลางจอนั่นเหรอ มันจะไม่เกินไปเหรอ แต่มันไม่น่าจะปีนได้นะผมว่า เฮ้ยปีนได้อีก สุดยอด เฮ้ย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  ฮึบ ไปแล้ว ว้าว อ้าว งัว เสียงเหมือนในโคมอฟเลย อุ้ย ง่ายๆ โอ้ ก็โดดลงมาก่อนดิ <laughs> มายืนรออย่างนั้น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  ทำไมกัน มาทีนี้แหละสี่คูณร้อยแล้วพุ่งพุ่ง รันรันรันวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเฮ้ยสไลด์ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเออเอาดิ มา มา เฮ้ยไปแล้ว ฮ่าฮ่า วายโอ้ยเชียวโอ้อย่าปาดิอย่าปาเข้าของไม่ อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับโธ่ฮ่าฮ่า มา แค่นี้เหรอวะ คุณชาคิดครับ เชฟเขาทำได้เท่านี้ครับ คุณชาคิด เฮ้อ อ่อนว่ะ เฮ้ย ไหน ยังไง ฮึบ อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนมีเสียงอะไร เครื่องจักรเหรอ เสียงอะไรวะ โอเค มีบันได ปีนไป แล้วใครช่างเอาบันไดมาตั้งไว้ตรงนี้ เอา เอาทำไมปีนขึ้นไม่ได้ ฮึบ เออ ได้ละ ใครช่างเอาบันไดไว้ตรงนี้วะ แปลกจุง อืม จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค โอ้ย แสบตาเหลือเกิน เอ้า กับดักชิ้นเมื่อกี้นี่มันมันมันโหดร้ายมากเลย โอเค มา อันนี้คือไปอย่างไร ฮึบ โอเค ขึ้นดิ ขึ้นเออ เฮ้ย มีอะไรยืนอยู่ตรงนั้นอะ สามสี่คนหรือเปล่า อืม ปีนขึ้นไปต่อ เออ นี่ไงเราอยู่ท่าเรือจริงๆด้วยเนี่ย เอ๊ะ หรือเป็นเรือลำใหญ่ แต่ที่แน่เรือไปแล้วนั่นอะเรืออยู่นั่น เอ้ย เรือมาจอดแล้ว อืม มันคือที่ไหนวะเนี่ย โอเค แล้วยังไงต่อ อุ้ย ทำไม ตะมุตะมิกันขนาดนั้นล่ะนะ ตุ้มตุ้ยกันเชียว ที่นี่เป็นภัตตาคารเหรอ ใช่ไหม มีเกชา มีเชฟ มี เสื้อผ้า เออ มันได้อยู่นะ เหมือนเป็นร้านอาหารอยู่นะ อืม เฮ้ย ล่วง เออ ชึบ โอเค ดึง อ่า ไปต่อ ดุกดิก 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 นะฮะเฮ้ย เดี๋ยวล่วง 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 โอเค นี่ถ้าเกิดว่าเราปีนขึ้นไปมันจะไม่ไม่งอแงอะไรกันใช่ไหมโอเค ไม่มีใครสนใจ วิใส่หน้ากากกันด้วยอะ ฮึบ เฮ้ยนั่น นั่นเกชา เอ่อ กระโดดฮึบชุบ นี่ต่อไปเนี่ยผมจะเข้าร้านอาหารแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วผมต้องมองข้างบนมีคนตัวเล็กๆกระโดดอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเคอุ้ยมีพาย แล้วเนี่ยอาหารเยอะแยะหิวก็กินตรงนี้ดิ ไปกินนมกินหนูทำไมวะ หิวไหมล่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปเอาไหม กินไหม เอ๊ะไม่กินอีก อาหารสะอาดสะอาดไม่กินเว้ยเฮ้ยคนเรา อืมมีไส้กรอกมีแฮม เห็นมันกินแล้วก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย กินอย่างนั้นเลยเหรอ อุ้ยตะกะมาก เอ้า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 เราก็ไม่ได้รู้จักกันเฮ้ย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  เดี๋ยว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  เอ้าเฮ้ย เอ้ย เอา เอ๊ะ อ๋อ ขึ้นนี่เหรอ ฮึบ มันจะทำไมอ่ะทำไมอยากกินเราขนาดนั้นอ่ะ ผมหน้าอร่อยเหรอครับ ผมหน้าอร่อยเหรอ ฮะ บอกผมหน่อย เอ้ย เอ้ยนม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  ดึงออกมาได้ไหมโอเค เฮ้ยบนนั้นอะไรอ่ะเป็นรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปคนเป็นรูปเด็กคือ จุดไฟหน่อยสิสวัสดีจ้าน้องนม มามามาจุดไฟให้ฮึบ ขอกอดหน่อยนะอุ้ย น่ารัก แล้วไปไงต่อ มา มา น้องนมพาพี่มาแค่นี้เหรอ พี่ไปเองก็ได้ อืม ทีนี้มันยังไงกัน ฮึบ ปีนนี่ไม่ได้แสดงว่าโฉบผ่านเฮ้ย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 แขนสั้นอุ้ย โดนแดกแม่งเลยโอ้โหยัดเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยมีไส้กรอกด้วย วู้ฮู้ แล้วว่าแต่เราจะวิ่งมาทำไมตรงนี้เหรอ ขึ้นไปข้างบนนั่นเหรอโอเคเรากอดนมและเราไปต่อได้เลยฮึบ มา แขนมันสั้นทำอะไรไม่ได้หรอก เอาตัวเดิมเลยอะไรวะ มาอีกทีนึง ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย เอื้อมไม่ถึงแล้วสิ เอ้ยยังเอื้อมถึงอีก เออโอ้โห มึงกับกูต้องต่อยกันแล้วอย่างงี้ เอาไหมสักหมัดไหมสักหมัดไหม อยู่ๆหัวก็อุ่นๆขึ้นมาเลยตอนนี้ ถกแขนเสื้อแล้วนะถกแขนเสื้อแล้วนะ อืม จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เออ เออต้องอย่างนั้น ยิ่งกว่า Dark Souls เกมเนี้ย เฮ้ยโอเค โอ้โห อย่าดูถูกผู้เล่น Dark Souls นะเออนี่ไงล่ะโม้ซะเลย อ่า ขึ้นตรงนี้แล้วไงต่อ อ่าฮะ แล้วก็กระโดดแน่เลย รอรอรอมันเอ็นมารอมันเอ็นมา ฮึบ โอเค ทีนี้รอมันเอ็นไปรอมันเอ็นไป โอเค ฮึบ ไปกล่องนะไปกล่องอะ ไปกล่องไม่ได้แฮะ ลากได้เหรอเหมือนจะลากไม่ได้ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับเนี่ย อืม interesting หืม ให้เดินไปในนั้นเหรอ โอ้โหจิตใจคนทำแม่งทำด้วยอะไรเหอะ โอ๊ยปีนมาแล้วอะ โอ้โห โอ้โหอย่างเยอะ โอ้โห what what the แล้วไปไงอะ เฮ้ย ทำทำไงอะ เอาให้ไว เหยียบหลังไว้ได้ไหม <laughs> ไปแล้ว ม้วนตวนมาซะม้วนตวน เออเออเออเอ้ยเฮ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 ้ยเออโธ่ มาดิเก่งจริงก็เข้ามาดิเออโธ่ได้เท่านี้เหรอเออ เออมันต้องอย่างนั้นอุ๊ยมีรูปปั้นเกอิชา What รูปปงรูปปั้นช่างแม่งแล้วไปแล้ว กว่าจะรู้ตัวก็สายกันไปแล้วรู้ไหม ไงหาไม่เจอดิ เออแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องทำอะไร อ่าฮะ แล้วนี่ตกมาแล้วมันยังไง ก็ไม่มีทางไปต่อ หรือว่าจะทำแบบ พี่ พี่ถุงก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ มีเลือดอยู่ตรงโถส้วมคือยังไงอ่ะอึจนตัวตายเงี้ยเหรอใช่เหรอวะปีนเหรอไม่ใช่ เอ๊ะให้ทำอะไรอ่ะ เปิดประตูได้ปะ ไม่ได้อ้าวแล้วให้กูทำอะไรวะเนี่ย ขมวดคิ้วแป๊บให้เคาะเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าให้เคาะ กุ้ง ให้กระจกแตกเหรอเอาให้กระจกแตกเลยไหมเอาเล่นใหญ่ไปเลย อ่ะ เอ้า มีทางไป แล้ว แล้วยังไง อ๋อขึ้นนี่ <laughs> ก็งงว่าขึ้นว่าแบบแล้วยังไงต่อโอเคโอเคขึ้นมาบนนี้ แล้วก็ มาตรงซี่ซี่ใช่ไหม อ่ะฮะ ฮึบ อุ๊ย โอ้โหดูมันสับ สับสยับเลยเฮ้ยอย่างนี้เราก็เก็บคุณเกอิชาได้นะสิเฮ้ย เอาว่า สุดยอดไปเลย เฮ้ยชุบ ขอนะ นี่เนี่ย เฮ้ยชุบ ทีนี้ก็วิ่งเข้าไปในลิฟต์ได้ละ สบายฉลุยตุ้ยตุยเฮ้ยชุบ ไปกล่องนะ มาแล้ว อืม เฮ้ยมีจุดเทียนเพื่อความสว่างไสว เอาสักหน่อย อืมปิดก่อนเดี๋ยวมันรู้ อืม ไม่รู้สึกไม่ดีเลยนั่นไงนั่นไง ก็ว่าทำไมรู้สึกไม่ดีเลยวิ่งเร็ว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 วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 ไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะวิ่งไล่กูเนี่ยนะบ้าปะเนี่ย ทำไมมันชอบกินของสดกันจังวะ ไม่ดีนะเฮ้ยคนไม่ใช่ปลามากินของสดทำไม ไม่ใช่ซาชิมิ เฮ้ย อุ้ย ดีที่มันไม่ตกใส่หัวโอ้โหเหมือนหนีเสือปะจระเข้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่มันบุฟเฟ่เลยโอ้โหอือหือ ไปกล่องนะ ไปแล้ว อ้าวเหมือนล่วงไปหนึ่งคนลูกค้า อีแล้วใช่ไหมซิ ไปละ <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นผมอะ ผมเห็นผมเพิ่งเห็นเทียนนะ เซ็งเลย อุ๊ยหิว แล้วเมื่อกี้อยู่ที่โต๊ะอาหารทำไมไม่กินฮะน้องเหลือง เราเนี่ยเป็นคนเรื่องมากนะเนี่ย ทนไปก่อนแล้วกันโอ้ย ทนไปก่อนสิจนกว่าจะถึง โต๊ะอาหารโต๊ะถัดไป ทนก่อนนะ พี่รู้ว่ากลิ่นมันรันจวนใจแต่ทนหน่อยนะ นะ เอ้ย พี่ขอไส้กรอก ขอไส้กรอกหน่อย เออขอบคุณโอ้ยเฮ้ย คุณเหลืองครับ ไส้ไส้ไส้กรอกตรงนู้นไม่กิน กินนมเนี่ยนะ ไอ้เหลือง มึงจะกินกูด้วยปะเนี่ย มึงกินคนเล่นด้วยปะเนี่ย เริ่มระแวงแล้วนะ เนี่ยไส้กรอกก็มีอ่ะ แล้วคนดูแล้วคนดูเห็นทำไงเนี่ยปกปิดไว้ก่อนแล้วกัน นะทำเหมือนกับว่ามีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ ไม่เห็นละอย่างนี้ไม่เห็นละ ไม่มีใครเห็นละ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อำพรางอำพรางคดีอำพรางคดี เออ ไง อำพรางคดีอำพรางคดี แป๊บนะแป๊บนะ เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ตรงนี้ก็อืม เป็นร้านอาหารปกติก็ไม่รู้ใครเอาเอาขวดกับเอาไส้กรอกมาวางไว้บนพื้นแปลกจังไปละ เฮ้ยไอ้เหลืองเอ้ย หิวว่าหิวได้แต่มันมีเส้นบางๆที่ห้ามข้ามไปอ่ะนี่มึงก็ข้ามไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะเกอิชาไม่เดินเหรอ เขาลอยไปเหรอ ใช่เหรอ เขาลอยเหรอ ไหนดูสิลอยได้จริงไหม นี่ไงก็ไม่ได้นี่ ทำไมเขาลอยได้วะ หรือผมตาฝาดเป็นไปได้ไหมว่าผมตาฝาดผมว่าผมตาฝาดเกอิชาก็คนแหละ เนาะ ไม่น่ามาลงมาลอยโชว์กัน ผมว่านะ แล้วแล้วเราจะตามเข้าไปเหรอ จริงดิ for real โอ้โห ตรงนี้มีที่แอบตรงไหนไหม คงไม่เจออะไรหรอกมั้งโอเค แม่งเอ้ยไอ้เหลือ อืม ห้องนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย วันนี้ก็เล่นมาพอประมาณแล้วเนาะงั้นวันนี้ ผมต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะไป เยียวยาจิตใจก่อนไอ้เหลืองแม่งก็ไม่น่าทำขนาดนี้แล้วเฮ้ยแบบนั่นแหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็เอ่อขอบคุณทุกคนที่รับชมนะวันนี้ผมไปก่อนละ สวัสดีครับ